บุ้งไปตัดแว่นที่ Friend Optic มาค่ะ ประทับใจจนต้องรีบมาบอกต่อเลย แว่นตาเริ่มต้น 300 บาท กรอบพร้อมเลนส์สายตา multi-coat 480 ที่สำคัญรับคนละครึ่งด้วยนะ แล้วที่เห็นว่าราคาเบาขนาดนี้บอกเลยว่ามีแบบให้เลือกเยอะมาก แค่เดินเข้าไปในร้านก็มีแบบแว่นให้เลือกละลานตาสุดๆไปเลย ไม่ว่ารูปหน้าจะเป็นทรงไหนเหมาะกับแว่นทรงอะไรบอกเลยว่ามาที่ร้านนี้จบแน่นอนมีให้เลือกครบทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะ อย่างบุ้งเนี่ยเป็นคนที่หน้ากลมหรือว่าหน้าอ้วนแล้วก็ค่อนข้างจะมีแก้มเยอะเลยค่ะ รู้สึกดีมากที่มีแว่นหลายแบบหลายทรงให้เราได้ลองเลือกใส่ จะได้รู้ว่าแว่นแบบไหนที่เหมาะกับรูปหน้าของเรา แต่อย่าลืมเลือกแบบแว่นกันจนเพลินนะคะ เพราะที่นี่เขามีบริการตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยด้วย เอาจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่บุ้งเคยไปตัดแว่นและวัดสายตามาไม่เคยมีที่ไหนตรวจละเอียดเท่าที่นี่เลย คุณพี่ผู้เชี่ยวชาญตรวจละเอียดแล้วก็อธิบายดีมากๆ พอตรวจวัดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพี่เขาก็จะแนะนำเลนส์ที่เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรา ตอนนี้บุ้งได้ค่าสายตามาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไปหาแบบแว่นที่ใช่กัน ทุกคนคิดว่าบุ้งเหมาะกับแว่นทรงไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ขอย้ำเลยนะคะ แว่นตาทั้งหมดที่บุ้งลองมาราคาแว่นรวมเลนส์ multi-coat แค่ 480 บาท ทางร้าน Friend Optic มีรับประกันค่าสายตาให้ 1 เดือน ถ้าใส่ไม่สบายตาสามารถมาเปลี่ยนได้นะคะ ราคาน่ารักขนาดนี้ยังรับคนละครึ่งอีกด้วยนะคะคุ้มมากสุดๆ บอกตรงๆสำหรับใครที่มีแผนอยากจะวัดสายตาตัดแว่นใหม่บุ้งแนะนำให้มาที่ Friend Optic เลย พิกัดร้านตั้งอยู่ที่ยูเนี่ยนมอลล์ชั้น 2 ถ้ามารถไฟฟ้าลงสถานี 5 แยกลาดพร้าวได้เลย